สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับวิชาศิลปะกับคุณครูนอยนะคะ ครั้งที่แล้วเราทำใบงานไปเรียบร้อยแล้วนะลูกเนาะ เรื่องเกี่ยวกับการจัดจังหวะภาพนะคะ ที่ครูให้นำภาพมาแปะไว้ แล้วก็ให้หนูตอบคำถามด้านล่างนี้นะคะ ส่วนวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของงานจิตรกรรมนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาเรียนวาดภาพรูปสัตว์นะคะ วาดภาพสัตว์ เรามาดูจากตัวอย่างที่ครูขึ้นจอเลยนะลูกนะ ก็คือตัวอย่างคือวาดรูปนกนะคะ ในที่นี้คือ เรามีแบบที่เราคิดแล้วว่าเราจะวาดรูปนก ก่อนที่เราจะวาดเนี่ยเราก็ต้องเป็นยังไงลูก ร่าง เวลาเราวาดรูปเราก็ต้องร่างรูปนั้นก่อน ด้วยดินสอนะคะ หนูก็ร่างอย่างตัวอย่างเขาคือร่างโดยใช้ดินสอร่างเบาๆนะลูก หนูยังไม่ต้องกดลงไปนะคะหนูก็ร่างเบาๆร่างเป็นโครงร่างไว้ก่อน เสร็จแล้วพอหนูร่างเป็นโครงร่างไว้เสร็จเรียบร้อย แล้วยังไงต่อคะ คือให้หนูร่างเบาๆ เพราะเวลาเราลบใช้ดินสอลบเนี่ย มันจะไม่เกิดรอยใช่ไหมลูก ถ้าหนูร่างไว้แบบกดเข้มเลยเนี่ย เวลาหนูลบเนี่ย มันก็จะเกิดรอยแบบไม่สวยดูไม่สะอาดนะคะ พอหนูร่างอันนี้เสร็จ ปุ๊บหนูก็เพิ่มอะไร วาดรูปเพิ่มเพิ่มลูกตา เพิ่ม รายละเอียดข้างในเล็กๆน้อยๆ หนูก็เพิ่มไปให้เสร็จสรรพนะคะ เสร็จแล้วพอมารูปสุดท้ายหนูก็เป็นยังไงลูก พอหนูโอเคแล้ว เพิ่มรายละเอียดข้างในเรียบร้อยแล้ว หนูก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ ก็คือจัดองค์ประกอบภาพให้วางองค์ประกอบภาพให้ ดูครบแล้วก็สวยงามหนูดูสังเกตว่า กรอบของเขาเนี่ย เห็นไหมลูก ก็คือวาดให้มันเต็มกรอบให้มันใหญ่ไม่ใช่หนูไปวาดตัวกระจิ๊ดนึงอยู่ตรงเนี้ยก็มันก็ไม่สมเป็นสัดส่วนของมันนะลูก อันนี้เขาก็วาดอยู่กลางหน้าเลยกลางหน้ากระดาษนะคะ ต่อมาลองมาดูรูปร่างที่ครูยกตัวอย่างในบัตรภาพนี้นะคะ ก็คือดูรูปแรกเขาวาดรูปอะไรลูก รูปปลาปลาเขาก็วาดองค์ประกอบเป็นยังไง อยู่กลางภาพไหม องค์ประกอบคืออยู่กลางพื้นที่เลย วางองค์ประกอบให้มันดูครบ ดูไม่หนักไปทางซ้าย ไม่หนักไปทางขวานะคะ คือข้างซ้ายข้างขวาเท่าๆกัน เห็นไหมเขาตั้งชื่อภาพด้วยว่าภาพปลาน้อยน่ารัก ต่อมารูปที่2ที่ยกตัวอย่างนะลูก เป็นรูปของเด็ก เด็กผู้หญิงถือต้นไม้ถือกระถางต้นไม้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็มีองค์ประกอบภาพคือ มีวิวต้นไม้เพิ่มขึ้นมาด้วย เห็นไหมดูองค์ประกอบว่ามันดูแบบมันดูภาพเนี่ยครบครันนะคะ วางแล้วมันดูสมสัดส่วนนะคะ ต่อมารูปต่อไป รูปภาพบ้านอุ่นรักเห็นไหม เขาวางองค์ประกอบภาพคือ วางภาพ ให้มันใหญ่สมสัดส่วนนะคะไม่ได้วาดเล็กไว้นิดเดียวใช่ไหมลูกต่อไป เป็นใบงานที่ครูแจกให้เลยใบงานที่ 2.1 เมื่อกี้คุณครูนั่งวาดไว้ก่อนที่จะอัดคลิปสอนให้หนูนะลูก ก็คือมีรูปจริงๆแล้วครูให้หนูวาด ภาพสัตว์เลี้ยงหรือว่าภาพสัตว์ที่หนูชื่นชอบนะ1ชนิดนะคะลงในกรอบและบันทึกข้อมูลบันทึกข้อมูลในที่นี้ก็คือข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดกันนะคะเรามาดูรูปก่อนรูปสัตว์ที่ครูจะยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่ครูให้หนูดูมันมีรูปนกรูปปลาใช่ไหมลูกแต่นี้ครูยกตัวอย่างมา3ตัวเลย3ชนิดเลยก็คือมีรูปสุนัขรูปแมวแล้วก็รูปควายนะคะคุณครูจะลอง สอนหนูวาดทีละรูป อย่างรวดเร็วนะคะ หนูก็ยังไม่ต้องไปกดให้มันเข้มนะคะเสร็จแล้วหนูก็ใส่ลูกตามันเลยใส่ลูกตาก็คือทำเป็นวงรีเข้มๆนะคะเป็นวงรีเข้มๆเสร็จแล้วพอจมูกมันจะเป็น เหลี่ยมเหลี่ยมแล้วก็มีจะงอยจมูกออกมานะลูกหนูก็ระบายเข้มๆ ระบายเข้มๆอย่างนี้นะคะต่อมาก็ทำ เป็นรอย ปาก อย่างนี้นะคะแล้วก็ใส่หูหน่อย หูจะเป็น สามเหลี่ยมนะลูกมันต้องใส่ทั้งหมด มีข้างในด้วยก็คือใส่เป็น2ชั้นนะคะ ต่อมา เติมหนวด สัก3เส้นนะลูกนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เราก็ลากมาเลยลูก ปึ๊บโค้งมา ตามที่เราจุดไว้เสร็จแล้ว ยังไงต่อลูก เราก็ ทำ ตรงขามันตรงนี้เราเว้นไว้คือจะไปใส่ขามันเราทำร่องขาตรงนี้ก่อนร่องขา แล้วเราก็ขีดลงมาตรงๆนี้ขานะขาหน้านะลูกเราก็โค้งมา ฟึบ ขาหน้าเราก็วาดโค้งมาเสร็จแล้วเราก็ใส่อะไรลูกใส่นิ้วมือมัน1 2 3ประมาณ3นิ้วนะลูกนะ1 2 3เสร็จแล้วขาหลังเราก็อย่างนี้เลยใส่นิ้วไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะคะ ต่อมาแล้วก็ ทำตรงลายตรงข้อเท้าให้มันหน่อย แบบนี้นะคะทำหาง ก็โค้งหน่อยนะคะ ทำหางแบบนี้นะลูกนะเสร็จแล้วเราก็ใส่ปลอกคอให้เขาหน่อย ก็แล้วแต่หนูจะตกแต่งเพิ่มเติมเลยนะลูกนะหนูก็ทำตกแต่งเพิ่มเติมตาม ความถนัดความสนใจความชอบหนูเลยนะหนูก็ใส่ปลอกคอไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กระพรวนลูกกลมๆ กระพรวนเหมือนของโดเรมอนนะลูก เคยเห็นไหมในการ์ตูนโดเรมอนอ่ะ อันนี้เติม หางหน่อยหนูก็ระบายสีให้สวยงามนะคะทีนี้หนูบอกว่าหนูอยากได้สุนัขมากกว่าครูหลบแมวไปก่อนทีนี้มาดูหน้าสุนัขเราก็จะ ทำโดยวิธีการจุด ว่าเราจะเอาหน้าสุนัขเนี่ย มันใหญ่แค่ไหนนะลูกนะเราก็จุดที่นี้คือที่ครูบอกว่าเล็งให้มันเท่าๆกันแล้วเราก็ทำประกบให้มันเป็นหน้าโดยที่เราจะไม่ได้วาดให้มันเป็นเส้นตรงแล้วก็ทำโค้งๆให้มันออกมนๆกลมๆนะคะต่อมาเราใส่ ลูกตามัน ใส่ลูกตา ใส่ลูกตานะคะแล้วก็จมูกมันจะเป็นแนว กลมๆแนวนอนนะลูกนะ มีเหลือพื้นที่ขาวๆด้วย เป็นเหมือนเงาภาพให้มันดูเป็นมิติมากขึ้นนะคะแล้วหนูก็โค้งจากมุมนี้โค้งหาจมูกปุ๊บ ไปที่มุมปากเสร็จแล้วลากลงมาเป็นร่อง เหมือนร่องยิ้มของมันนะคะ ร่องปากยิ้ม ใส่ลิ้นเข้าไปวาบแลบลิ้นแผลบ แล้วหนูก็ใส่หูใช่ไหมลูก หูเขาก็จะมี2ชั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ เป็นหูพับนะคะแล้วแต่หนูเลยนะลูก เสร็จแล้ว ก็ทำง่ายมีผมจะงอยมานิดนึง เพื่อความน่ารัก เราก็ทำตัวนะลูกทำตัวแล้วก็กะก่อน กะว่าเราจะเอาอ้วนสักเท่าไหร่ดีแล้วก็เล็งที่ครูบอกว่าเราก็จุดเล็งไว้ เราจุด เล็งไว้ข้างบนกับข้างล่างแล้วก็โค้งมา วาบ โค้งมาปั๊บเสร็จแล้ว ตรงนี้เราได้ขาด้านนอกแล้วก็มาทำด้านในนะลูกด้านในเราก็ โค้งขามา ปึ๊บ ปึ๊บเสร็จแล้วใช่ไหมลูกเราก็ใส่นิ้วเลยข้างหน้ามีสัก4นิ้ว1 2 3 4เสร็จแล้วเราใส่ท้องให้มันหน่อย แล้วก็มีขน น่ารักน่ารักตรงท้องตรงหน้าอกด้วย แล้วก็เติม ขาข้างหลังปุ๊บข้างหลังมันก็ขาแอบอยู่ใช่ไหมลูก ขามันก็แอบอยู่ข้างหลัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ ใส่หางอย่าลืมหางใส่หางเข้าไป เรียบร้อยเสร็จแล้วรูปสุนัขหรือสุนัขนะคะต่อมารูปต่อไปเราก็วาดรูปอะไรลูกที่ครูบอกรูปควาย มาเรามาดูรูปควายเราเอาสุนัขแอบไปก่อน มาดู มันก็จุดไปเลย แบบนี้จะเอาใหญ่แค่ไหน นะคะ มันก็จะออกแนวป้านออกมาหน่อย หน้ามันจะป้านออกมา มันจะไม่เหมือน มันจะต้องใหญ่นิดนึงนะคะ หนูก็วาด ไปตามโค้ง เวลาประกบหน้านี่คือมันจะเป็นแนวโค้ง มันจะไม่ได้แบบเหลี่ยมเลยนะคะ ตรงนี้จะตรง เสร็จแล้ววาดครึ่งวงกลม ปุ๊บ อันนี้จะเป็นส่วน จมูก แล้วก็อันนี้เราจะวาดแบบจมูกแนวการ์ตูนการ์ตูนนะคะ ลูกมันก็จะ ไม่ได้ว่าแบบสมจริง 100% ขนาดนั้นนะลูกนะ ใส่คิ้ว ใส่ลูกตา ใส่ลูกตา แล้วก็ มีผมหน้าม้าหน่อย นะคะ ต่อไปเราวาดเขาก่อนก็ได้มา เขาเราจะได้กะตัวถูกเนาะลูกเนาะ เราใส่เขาแล้วก็ ให้มันกว้างพอๆกัน ทีนี้เวลาวาดเขาวาดตรงมาก่อน ตรงมาเสร็จแล้วค่อยจะงอย โค้งขึ้นข้างบนนะลูก ตรงออกมาก่อนแล้วค่อยโค้ง เล็งให้มันเท่าๆกันนะคะ แค่นี้เอง แล้วก็ใส่ลายเข้าไป เป็นเส้นๆ แค่นี้ หนูก็ใส่ลงไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วมีหูด้วย ลากลงมาตรงๆ แล้วก็ โค้งงอเข้าไปลูก หูก็มี2ชั้น นะคะ แบบนี้สองข้างก็หนูก็ทำให้มันเท่าๆกันนะลูกนะ หูอ่ะ ต่อมาตัว หนูจะลากจากประมาณตรงนี้ใช่ไหม หนูก็เล็ง โดยที่หนูการจุดไว้เหมือนกัน เล็ง ควายก็จะอ้วนหน่อย อ้วนหน่อยนะคะ แล้ว ก็มองมาขา ทีนี้ เราก็ทำตรงหน้าท้องของมัน นะลูกนะ แล้วก็วาดขาลงมาทั้งสองข้าง ปิดเลย ทีนี้ครูวาดตัวใหญ่เกินไปใช่ไหมลูก แล้วก็วาดครีบขาของมัน มันจะเป็นแบบคีบๆกีบๆนะคะ เสร็จแล้วนะลูก อันนี้ตัว ควายมันก็จะออกแนวการ์ตูนการ์ตูนน่ารักหน่อยนะคะ แล้วก็ควายมันจะมีแบบขนท้อง ขนหน้าอกของมันตรงเนี้ยลูก แล้วก็ใส่เติมเข้าไป ขนหน้าอกของมัน ปึ๊บ เสร็จแล้วใส่อะไรให้มันอีก ให้มันดูแบบ มีฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง ก็คือใส่กระพวนเข้าไป ของควาย ก็คือเป็นกระดิ่งตรงนี้ใหญ่ๆ ใส่วาดลงไป แบบนี้ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ปึ๊บ แค่นี้เลย เสร็จแล้ว สุนัขแมวควาย หนูก็เลือกเอาลูกว่าหนูจะเอาตัวอะไรนะคะ แล้วแต่ความถนัดความชอบของตัวหนูเองเลย เสร็จแล้วหนูก็ระบายสีให้สวยงามพร้อมกับใส่องค์ประกอบภาพ สมมุติหนูวาดควาย หนูก็อาจจะวาดทุ่งนาไว้รอบๆก็ได้ วาดต้นไม้ วาดบ้าน วาดกระต๊อบ วาดอะไรก็แล้วแต่หนูเลย ค่อยๆลบ ทีนี้มาดูคำสั่งข้างล่างลูกเขาบอกว่าอะไร ข้อ1ชื่อภาพ หนูก็แต่งชื่อภาพเลยว่าหนูจะใส่ชื่อภาพอะไรลงไป หนูก็เขียนลงไปด้วยลายมือที่สะอาดเรียบร้อย ข้อ2 ก่อนลงมือทำเนี่ย หนูวางแผนไหม วางแผน ถ้าหนูวางแผนว่าหนูจะวาด วางอะไรไว้ตรงไหน หนูก็ติ๊กวางแผน ถ้าหนูไม่วางแผน หนูก็ติ๊กว่าไม่วางแผน เสร็จแล้วข้อ3 ผลงานที่เสร็จเป็นไปตามขั้นตอนที่วางแผนไหม หนูต้องวางแผนก่อนใช่ไหมลูกว่าหนูจะเอาอะไรวางไว้ตรงไหน ถ้าสมมติ หนูคิดว่ามันเป็นไปตามที่หนูวางแผน หนูก็ติ๊กว่าเป็นนะคะ ข้อ4 ความรู้สึกที่มีต่อผลงาน หนูพอใจกับผลงานที่วาดออกมามากน้อยแค่ไหน หนูก็ติ๊กแล้วแต่ตัวเองเลย วิเคราะห์เอาเองนะคะ แล้วก็ใส่เหตุผลลงไปด้วยว่า เพราะอะไรนะคะ เขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ ทำงานให้สะอาดสะอ้านนะลูก สามารถใช้สีน้ำ สีไม้ สีเทียน สีชอล์ก สีอะไรก็ได้ที่หนูคิดว่าหนูมีในตอนนี้นะคะ สามารถทำได้เลย แล้วก็เสร็จแล้วก็อย่าลืม ทำอะไรลูก ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาเพิ่มในอัลบั้มที่หนูสร้างไว้แล้วนะคะ ส่งมาอยู่ในไลน์กลุ่มศิลปะป.5 นะคะ โอเค วันนี้เรา พอแค่นี้นะลูก แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย